โอเคเตรียมสำรับ นะครับอันนี้ก็เราจะมีปลาหมึก แล้วก็นี่น้ำจิ้มแม่ประนอม น้ำจิ้มไก่นะแต่เอามาทานกับปลาหมึก นี่ปลาหมึก เต็มที่เลยสองตัว <laughs> สองคน <laughs> วิธีการเราก็จะซอยนะ ซอยแตงว่าเป็น เครื่องเคียง
ล้างมือแล้วนะคะ
นะครับ แล้วก็จะซอยแตงใส่ถ้วย แล้วก็ฉีกปลาหมึก ใส่ลงไปแล้วก็เหยาะ แม่ประนอมคลุกเคล้าให้เข้าที่ เสร็จแล้วก็เสวยเลย <laughs> โอเค เรียบร้อยใช่ เฮ้ยไม่เห็น อ๋อเห็นไหมโอเคโอเคโอเคนะครับเราจะไปกินข้าว ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นมื้อเย็น นะจ๊ะเสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน แวบหนึ่งอีก15 นาทีน่าจะถึง จากสระบุรีนะครับสวัสดีครับ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ช่วงนี้วันนี้ วันที่4เฮ้ยไม่ใช่สิเนาะ วันที่5 วันที่5 ธันวา นะครับ วันนี้เข้าฟรีนะ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม นะครับ แต่ว่า น้ำตก เจ้าหน้าที่ปากทางบอกแล้วว่าถ้ามาน้ำตกน้ำตกจะไม่มีน้ำ ก็เลยยังไม่ได้ไปหาเลยว่า เส้นทางไปชมน้ำตกอยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> เข้ามาในหุบเขา นะเห็นไม่เห็นต้นไม้ล้อมรอบเลยนะ มันอยู่ในหุบเขา นะครับ เพราะนั้นมันอบนิดหนึ่ง นะครับจะร้อนนิดหนึ่ง คุณแม่ก็ออกไปเดินสำรวจ เนาะ ผมไปดูห้องน้ำแล้วมั้ง ตรงนี้ก็คือ พื้นที่ที่เราจะ ตั้งประกอบอาหาร สักเล็กน้อยมื้อเย็น เสร็จแล้วก็ มูฟ กลับ กรุงเทพ ประมาณนั้น นะครับ แม่หายไปแล้ว ก็รถเยอะนะวันนี้รถเข้ามาเยอะพอควร นะครับ มาแล้วก็กลับแล้วมั้งเพราะมันไม่ไกลกรุงเทพเนี่ย ก็มีที่เขากางเต็นท์อยู่ ด้านหน้าเรานะทางนู้นอาจจะเห็นมี รอบๆสระน้ำเขาจะมีพื้นที่ แล้วก็มีส่วนหนึ่งไปกางเต็นท์อยู่ที่นั่น ประมาณนั้นนะครับ ก็โอเค สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วว่า เมื่อคืนนี้ไม่หนาวหรอกเย็นๆ ประมาณนั้นเพราะว่าพื้นที่นี้ ก็ ไม่ค่อยเย็น นะ เท่าไหร่ นะครับถ้าจะให้เย็นนะน่าจะต้องไปเขาใหญ่ ถือว่าใกล้มาหน่อยใกล้กรุงเทพหน่อยเนาะ ถ้าส่วนอื่นก็อาจจะไกลนิดหนึ่งแต่เย็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยสระบุรี นะครับ อุทยานน้ำตก สามแห่งชาตินะอุทยานแห่งชาติเนาะ น้ำตกสามหลั่น ก็เขากางเต็นท์กันอยู่ด้านหน้าเห็นไหมฮะพื้นที่กางเต็นท์ รอบๆสระน้ำนู้นน่ะ มีสระน้ำอยู่ด้านหน้า กางเต็นท์อยู่ ประมาณนั้นนะครับนึกว่านักท่องเที่ยว <laughs> ไม่อนุญาตให้จอด อ๋อ ทั้งหมดเลยไหมตลอดเส้นแนวนี้เลย
ใช่ค่ะอันนี้นี่จะเป็นรถของบ้านพัก
นี่ อ๋อของบ้านพัก
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าจองบ้านพักไว้ก็ให้มาจอดตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามากางเต็นท์เราจะ
ครับ อ๋อ ครับ บ้านพักเขาคิดยังไงอ่ะ
บ้านพักคืนละ600 บาทค่ะถ้าเป็นหลังเล็กคืนหลังใหญ่คืนละ3,000
คือเรา
บาท
โอ้600นี่หลังเล็ก โดยประมาณนั้น ก็ส่วนใหญ่แล้วนะ มาจอดแอบๆแล้วก็ อยู่สักพักแล้วก็กลับ ถ้ากางเต็นท์ต้องไปทางนู้นเลย ประมาณนู้นแหละ แต่ไม่รู้คุณแม่ไปไหน ก็ไม่รู้ นึกว่าน้องเขาเป็นนักท่องเที่ยว น้องก็เป็นเจ้าหน้าที่คอยดูคอยตรวจตรา ไม่ให้รถลงมาจอดด้านล่างนี้ ประมาณนั้นคุณแม่มานี่เลยคุณแม่เดินรอบโอ้ยไล่จริงไล่จริงไล่จริง ไป โอเค เรามีน้องไก่ น้องไก่เป็นเพื่อนคุณแม่ นู่น แม่นั่ง นู่นน้องไก่ ไก่เธอมีอยู่สองตัวเนาะแล้วก็ขันเอาขันเอา ดีจัง โอเค ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วยเนาะ เป็นแนวเส้นเครื่องบินผ่านนะ โอ้ยเธอขันเหลือเกิน ยังไม่ซุ้มนี้ล้ม นะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะแตกใหม่ไหมหรือว่าตาย นะแต่ดูยังสดนะ เดี๋ยวก็อาจจะแตกก็ได้นะ อ๋อโดนตัด น้องไก่น้องไก่ <laughs> ไม่รู้มันจะร้อนหรือมันจะล่ม เดี๋ยวตรงเนี้ย สาขยับแล้วขยับอีก <laughs> กัน นะ เขาก็เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้ไก่คู่นี้ ก็ไปด้วยกันนะหรือว่าเขาคุมเชิงจะตีกันอยู่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาตี <laughs> ให้มีตัวเมียมาก่อน <laughs> ก็แย่งกัน <laughs> เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ตอนนี้ย่างก่อนหากินก่อน ให้ท้องอิ่มก่อน เดี๋ยวค่อยทะเลาะกัน ไอ้ไม้ล้มอันนู้นเขาฟื้นแล้วนะเห็นไหมเขาแตกขึ้นมาเลยอะนะ ไอ้ต้นนี้ก็น่าจะทำนองเดียวกัน นะ โอเคนะ เสียงดังเหลือเกิน ดูคุณแม่ โอเคครับบันทึก เหตุการณ์ปิ้งย่าง นะครับ <laughs> คุณแม่นั่งนะ ปิ้งย่างปลาหมึกไม่รู้ว่าจะสุกหรือจะไหม้ ดูฝีมือ
ทั้งสุกทั้งไหม
<laughs> จะสุกหรือจะไหม้ ประมาณนั้นนะครับนะฮะ รู้สึกตั้งใจมาก ปิ้งย่างปลาหมึก แล้วก็เอามาจิ้มกับ แม่ประนอมสุดยอดเลยอาหารนี้
ปลาหมึกจากประจวบ
เหรอ
มาปิ้งที่นี่
เขาว่าไม่เค็มนะ อร่อยมากเลยแหละถ้าเป็นของจากประจวบต้องอร่อยเสมอ <laughs>
ไปเพชรบูรณ์ไม่ได้ปิ้งทีแล้วเวลาไม่พอ
ตอนนี้เหรอ ก็ 14:35 น.สบาย ปลาหมึกเสร็จ ทานข้าวทานปลาหมึก เสร็จเรียบร้อยมูฟกลับบ้าน <laughs> นะครับ โอเค สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าอากาศไม่ค่อยหนาวไม่หนาวนะอากาศเย็นนิดเย็นนิดหน่อย ประมาณนั้นนะครับช่วงนี้ ก็สังเกตดูตอนนี้ลมนิ่งเลย นะลมนิ่งมาก นะฮะ นี่ก็เป็นครั้งแรกอะที่คุณแม่ปิ้งย่างปลาหมึกดูแล้วกัน สุกแล้วมั้งคุณแม่ ฮะ สุกไหม น่าสุกแล้วมั้ง โอเคเอาไม่เกินก็เดี๋ยวไม่อร่อย มันจะกรอบ ถ้าเกินไปกรอบไม่อร่อย นะพอก่อน <laughs> โอเค
พ่อปิดเตาพอก่อน
ปิดเตาโอเคโอเคเตรียมสำรับ
พ่อปิดแก๊ส
นะครับอันนี้ก็เราจะมีปลาหมึก แล้วก็นี่น้ำจิ้มแม่ประนอม น้ำจิ้มไก่นะแต่เอามาทานกับปลาหมึก นี่ปลาหมึก เต็มที่เลยสองตัว <laughs> สองคน <laughs> วิธีการเราก็จะซอยนะ ซอยแตงว่าเป็น เครื่องเคียง
ล้างมือแล้วนะคะ
นะครับ แล้วก็จะซอยแตงใส่ถ้วย แล้วก็ฉีกปลาหมึก ใส่ลงไปแล้วก็เหยาะ แม่ประนอมคลุกเคล้าให้เข้าที่ เสร็จแล้วก็เสวยเลย เหลือ งานนี้ ก็ง่ายๆสำหรับภาคสนาม ไม่ต้องทำอะไรมากนัก นะครับ ประมาณนั้น ง่ายๆเลยพอลองท้องอ่ะ นะฮะ ดูเตานี่เราเสร็จแล้ว แต่เนื่องจากว่า กระทะยังร้อนอยู่ ยังไปจับไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราค่อย เย็นแล้วเอา แก๊สปิดแล้วล่ะแต่ว่ายังเอาออกไม่ได้ไปจับแล้วมันร้อน เดี๋ยวมันลวกมือ ก็เอาไว้ก่อน ชัวร์ๆใจเย็นๆประมาณนั้นแหละครับ นะได้ยินเสียงนกไหมเฮ้ยไม่เสียงอะไร นกเลยเนาะพลดกลูก ไม่หกปกเนาะ ไม่หกปกนะนกอะไรปลกปลกอะไรไม่รู้ แต่ที่ได้ยินชัดเจนก็คือเสียงไก่ เสียงไก่นี่มันไม่ใช่ไก่ป่าหรอกนะ น่าจะเป็นไก่บ้าน ประมาณนั้นแหละครับ หญิงก็เธอแจ๋วแหววเสบียง มื้อกลางวันมาด้วยไม่ใช่โทษทีเสบียงมื้อเย็น แวะซื้อที่ปั๊ม นะปตท.แถวสระบุรี ประมาณนั้นแหละครับ มันเขาจะเรียกอะไรนะ
เจ๊น้อยกลัวเจ๊น้อย
หัวใจน้อยหัวใจน้อยเนาะ อยู่ทางนั้นอ่ะบริเวณนั้นจะเป็นหินกองแล้วหรือยังไม่แน่ใจ โดยประมาณ นะครับ ก็จะได้อะไร โอเคนี่เจ๊น้อยก็ให้ช้อนด้วยแข็งแรงดี ใช้ได้ เรามี นี่ น้ำพริกเห็นไหม นี่เรามีอะไร ข้าวเปล่า เนาะเรามีน้ำพริกเรามีข้าวเปล่า แค่นี้โอเคแล้วล่ะ เรามีกับข้าวมาไอ้นี่เครื่องเคียงน้ำพริก สบาย แล้วนี่อะไร ปลาทูหนึ่งตัว สองคน หัวกระหางแบ่งกัน <laughs> ประมาณนั้น เรามีผัดขิง เห็นไหม เนี่ยผัดขิงเนี่ยนะ ช่วยลดน้ำตาลด้วยนะครับขิง โอเคเลย แค่นี้แหละครับ แต่ไม่ได้เตรียมถาดมานะ ถาดหลุม โอเคแต่แค่นี้แสวงเอา มีกล่องมาโอเคเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเป็นบรรยากาศนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น นะครับเวลานี้ ก็ยังเป็น 14 นาฬิกา 34 นาที นะครับ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเย็นนะยังไม่ค่อยเย็น แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนอ่ะ มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ถ้าเย็นจริงมันต้องเย็นเนาะ
ไม่เย็นก็อยากให้รู้สึกหนาวนะ
อืม
ก็มาสัมผัสดู เดี๋ยวว่าช่วงนั้นน่าจะ ไปเขาใหญ่ดีกว่ามั้ง ถ้าขึ้นเขาใหญ่รับรอง จะเย็นกว่านี้ เพราะเขาอยู่ที่สูงกว่านี้ นะตรงนี้มันขึ้นมาจากพื้นราบนิดหนึ่งไม่สูงมากนัก นะครับ